สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ WAN นะครับ ก็อยู่เรื่องของ เด็ค P ราคาถูกอีกแล้วตอนนี้เป็นของ Kagero กล่อง 69 บาทนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าผมเติมอะไรเข้าไปบ้างนะครับ บอกเลยว่า deck นี้ โคตรถูก เริ่มที่เกรด3นะครับ ก็เป็นหน้าของรีครอสภาค V 2 ใบ ภาค G 2 ใบ แล้วก็ DN 4 ใบ ไม่มีรีเบิร์นนะน้องๆ เกรด2นะครับ ใส่เป็นหน้าของ กันลี่แคนนอนนะครับใช่ไหมวะชื่อ วีแคนนอนมันเต่าอ่ะ3ใบ แล้วก็ด้านของไฟเบอร์เคดัส3ใบ ตัวของไซเคนภาคเก่า3ใบ แล้วก็ด้านของ อินดิ้งหลอดดากอน4ใบ เกรด1นะครับ ใส่ไปทางด้านของCalamity Power ไวเวิร์น2ใบ คอนโลนะครับ4ใบเปิดหา3 2ใบ แล้วก็ตัวของทิช็อตดากอนเอ๊ะ ได้ข่าวใส่3หาแบบอยู่ไหนวะออกอยู่นี่ ใส่3ใบ อันนี้นะครับ ในต่อไปก็เป็นของ trigger ก็ใส่เป็นฮิลเกรด3นะครับ ใส่2ใบ1 over trigger เนาะแล้วก็เป็นคริใส่ฮิลอีกใบก่อนฮิลเป็นฮิลมาฮิลนะ2ใบ แล้วก็คริเองนี้ก็เล่นคริสเบตนะครับ เป็นคริยโซ3ใบคริทิงไต4ใบ แล้วก็คริเซนติเนล4ใบ ของเกรด0นะครับ ก็ได้มีตัวเริ่มเป็นคอนโลของภาค G 1ใบ แล้วก็คอนโลของภาค V ไอภาค V 1ใบ ภาค G 1ใบโอ้รั่วเลย พูดถูกแต่หยิบผิด งงเลยทีนี้ จีโซนนะครับ ก็เป็นทางด้านของ น้ำจิตไวเลอร์ใส่4ใบ เดอะเพิร์สใส่2ใบ อามุสลามใส่2ใบ แล้วก็ตัวของฟิปอนใส่2ใบ ดิพิแฟร์แล้วก็ใส่1ใบ แล้วก็มีตัวทางด้านของซามัส1ซิเกนเบิร์ก2แล้วก็ดีเอใส่2ใบ คราวนี้นี่กล่องของ9ของ Kagero เนี่ยบอกตรงนะว่าเป็นหนึ่ง deck ที่เรียกได้ว่าของค่อนข้างที่จะครบ ถ้าไม่ได้เติมเพิ่มเติมเพราะที่ขาดจริงก็มีแค่ DVS ที่ผมไม่ได้เติมให้เพื่อนนะครับหรือไม่เติมให้ deck นี้ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของดิบดีเบิร์ด ถ้าไม่ได้รีเบิร์ดเนี่ย engine ตัวจำลองแรมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้ที่เพิ่มเติมถ้าจะใส่ก็ได้มีแค่ของ PG Tech ของภาค D อันนี้หาได้ แล้วก็ในส่วนของอื่นๆ ก็เช่นตัว My Turn เกรด1อันนี้ก็หาได้เหมือนกันผมไม่ได้หาเฉยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ไม่ยัดนะ แค่ว่าขี้เกียจหาเฉยเพราะว่าแค่ในตัวนี้ที่มันมีมันก็เก่งมากพอแล้วนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้แต่ว่าถ้าอยากให้ได้เก่งขึ้นนะสามารถที่ใส่ได้ครับทีแล้วบอกว่าพี่พูดนะพี่ไม่พูดใส่แล้วครับไม่มียก ไอ้ดงพี่งงหมดแล้ว ทำพรีเมียม6 deck TikTok มันเหนื่อยนะเว้ย <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน มาดูกันดีกว่าว่าผมเพิ่มอะไรกันบ้างครับ อันนี้ก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะ ก็เริ่มที่ trigger ก่อน trigger นะครับ ผมก็ พูดอย่างนี้แล้วกันว่ามันน้อยเพราะงั้นก็จะรวบเดียวเลย ก็มีแค่นี้ที่เพิ่มเข้าไปใน deck นี้นะครับก็คือเก่งแล้ว เพราะด้วยตัวสไตล์การเล่นของ Kagero เนี่ยเป็น deck ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างตีแรงพอมากพอที่สามารถที่จะแรงกว่า deck stride บาง deck ได้ด้วยซ้ำหรือว่าพูดง่ายคือ engine ในการเล่นของมันมันง่าย แล้วมันตีแรงได้ โดยไม่ต้องเป็นพึ่งจีโซนั่นเองจีโซ deck นี้คือใส่มาเพื่อเล่นตามสถานการณ์ที่เสียเปรียบเล็กน้อย หรือว่าคิดว่าไม่จะทำอะไรดีนั่นเองนะครับก็ในส่วนของ Over Trigger นี่ก็ใบ10 บาทนะครับเหมือนเดิมใบมันไม่ฟอยถ้าใครหาใบอื่นในราคาก็อัพเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของ 69 2 กล่องนะครับตีเป็นกล่องละ70 บาทเหมือนเดิมก็ได้เป็นทางของ140บวกนี่150นะแล้วก็มีส่วนของฮิวเกียร์3กระดับจิตไปเลอร์อันนี้ผมได้มาในราคาแค่100 บาทนะครับเพราะว่าเขาขายแยกเป็น complete ของมันอยู่แล้วแล้วก็ได้มาในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกเลย ก็จะมีแค่ฮิวเกียร์3 4ใบนะครับแล้วก็ที่ได้มานะเราก็ใช้แค่2แหละแล้วก็เป็นดันจิตไปเลอร์ไปชุดเนี่ยราคาก็จะถูกลงหน่อยนะครับให้ยิ่งฮิวเกียร์3ก็ได้หาฟอยก็รวมๆก็คือเซตเนี้ย4ใบ100นั่นเองนะครับกลมๆเล็กนี้ก็หาแค่250 บาท ก็คือได้ deck เนี่ยที่เก่งแล้วมาเล่นได้เลยนั่นเองนะครับ1 deck เลยนะ เพราะว่าตัวของ Kagero อย่างที่บอกมันรีของเล่นมาค่อนข้างที่จะครบแล้วล่ะถ้ารีคือ engine เสริมๆที่ทำให้ deck เก่งขึ้นนิดนึงนะครับเช่น PG ก็การขากันได้ดีขึ้นเล่นคอมมูอีคอร์สมีได้ก็คือมือไม่ต้องทิ้ง ถ้าเป็นตัวของเกรดหนึ่งก็สามารถที่จะทิ้งแทน2ใบเพื่อที่จะลงมาแล้วก็ทำ combo ต่อตูดได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่เรียกว่าดีเหมือนกันแล้วก็จะเติม rebirth ก็จะมีในส่วนของจำลอง dam เกรด1เกรด2ที่ควรจะเพิ่มเติมเข้าไปแต่ผมไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยยังไม่ได้หาแต่ว่ามีของอยู่จะทำให้นะครับ ไม่ต้องห่วงก็ประมาณนี้กับสำหรับ Kagero นะเป็นหนึ่ง deck ที่ไม่ได้ทำอะไรมากนะก็คือแค่ใช้ของในชุดนั้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น deck ที่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็หาของไม่ได้ยากเลยนะครับ เพราะว่าตัวจริงๆมันก็แค่นี้ก็คือเก่งแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมาก ก็ถ้าหาจริงคือหาให้มันพอที่จะแบบมีขาการเพิ่มขึ้นแค่นี้นะขายบุกมันได้มีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Kagero กล่อง69ใน เด็ค P ราคาถูกนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กด sub กดแชร์ก็ชอบรับคลิปของพวกเราด้วยกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับ เจอกันบ๊ายบาย